สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดแชทลับ2เด็กหญิงหลักฐานสำคัญแก๊งครูสู้คดีแห่วิจารณ์เพื่อนร่วมอาชีพเดือดจากคดีช็อกวงการครูที่จังหวัดมุกดาหารกรณีเด็กหญิง14ถูกแก๊งครู5คนและศิษย์เก่าอีก2คนรุมโทรมเหตุเกิดทั้งในโรงเรียนและบ้านพักครูล่าสุดมีแหล่งข่าวระบุแชทลับที่มีการแชร์กันออกมาว่าเป็นบทสนทนาของเด็กผู้หญิง2คนยังไม่ชัดว่าเป็นเด็ก2คนที่อยู่ในคดีนี้หรือไม่เป็นการพูดคุยกันเป็นภาษาอีสานลักษณะเด็กคนหนึ่งชวนเด็กอีกคนหนึ่งว่าครูสนใจมีเงินให้ด้วยนะแต่เด็กอีกคนตอบปฏิเสธพร้อมบอกว่าไม่ชอบครูกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าครูก็มีการนำแชทนี้ไปเป็นหลักฐานสู้คดีด้วยอย่างไรก็ตามผู้เสียหายคดีนี้อายุน้อยแค่ม.2 และม.4 เท่านั้นขณะที่โลกโซเชียลมีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกรณีเพื่อนร่วมอาชีพครูออกมาโพสต์ให้กำลังใจปกป้องครูทั้ง5ว่าเป็นคนดีขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ